มา
น่ะนั่นเออเอาบอกมันลงมา เออ
ลง
เอาบอกมันลงเออ
ตาตามันนู่นน่ะนู่นน่ะมันจะกระโดดลงให้คนลุมกัดแน่
มานี่
เอาลง
ลงมา
นั่นนั่น
มาลงมานี่ มาเร็วๆ มา
ไอ้ดูไม่ยอม
มานี่
เดี๋ยวหาใหม่ก็เฮ้ยใครจะช่วยเฮ้ย
เดียวเออเดียวเออเจ็บเอา
เอาเออนั่นเอาเอา
ใครจะช่วยใครพูดดีๆไม่รู้เรื่อง
เอาเอา มาละ มา
เฮ้ยทำไมพูดดีๆไม่รู้เรื่อง
ไอ้ต้นอุกดาบอกว่าลงลงเดี๋ยวดิ
เออไปเขาป่าบนรถที
เนี่ยทำให้เสียงดังเดี๋ยวจะ
แม่ไม่ให้ไปน่ะ
เขาไม่ได้ไปเขาก็ไม่ได้ไปทุ่งกันไหนล่ะ
เฮ้ย
ไปทำไมล่ะเขา
เออ ไอ้นุ่นก็ไปดูเขาว่าลงลงลงวันนี้
อันนี้
เฮ้ยไม่ได้ไปเลยทีเดียว bye bye
เขาไปไก่